นี้เป็น Random นะคะ ใครที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ Two of Pentacles The Emperor Page of Pentacles สามไม้ Page of Cups เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ มีสองสิ่งนะคะที่เขาจะต้อง balance อยู่นะคะ หรือว่าเขาตอนนี้กำลังจะหมุนเงินอยู่นะคะ ให้ความสัมพันธ์กับด้านการเงินของเขาอยู่นะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างชาติได้หรือว่าต่างจังหวัดได้นะคะ มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ เขาเฝ้าแอบมองคุณอยู่แอบดูคุณอยู่ห่างๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ ต่างชาติได้ ต่างประเทศได้ หรือบางท่านอาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณได้นะคะ มีเครามีหนวดได้นะคะ บางท่านนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นเด็กนะคะ มีความร่าเริงสดใสอยู่ในตัว ถึงแม้เขาอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวด้วยนะคะ หรือเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณนะคะ เขาแอบมองแอบเฝ้ามองคุณอยู่แอบชื่นชมคุณอยู่ห่างๆนะคะ ดูกันนะคะว่า คนที่แอบหึงหวงคนนี้นะคะ เขามีบุคลิกแบบไหนนะคะ 8ไม้ Wheel of Fortune 9ดาบ Eight of Swords มือเป็นแผลนะคะ ขออีกใบนึงนะคะ Queen of Wands เขาคนนี้นะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นคนที่คิดอะไรก็ทำสิ่งนั้นอย่างรวดเร็วนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คว้าโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะ เป็นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เขาเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ชอบมีการเปลี่ยนแปลง ชอบพัฒนาตัวเองนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ Queen of Wands เป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง Eight of Swords เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วก็มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนใส่แว่นได้นะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่คิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ เก้าดาบ เป็นคนที่ ทำแล้วก็มีการคิดติตองหรือว่าพิจารณาสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือบางทีก็อาจจะคิดมากในสิ่งนั้นมากเกินไปก็ได้นะคะ หรือมีความวิตกกังวลกับบางสิ่งบางอย่าง อันนี้คือบุคลิกของคนที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่นะคะ ดูนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ นักมายากล เจ้าสาวไฉไล รัก กรงทอง Live and Learn เขารู้สึกว่า คุณทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาประหลาดใจนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนนักมายากลก็ได้นะคะ ชอบเล่นกลให้เขาได้เห็นนะคะ คือมีเรื่องประหลาดใจให้เขาประหลาดใจกับคุณนะคะ เขาอยากจะมามอบถ้วยมามอบความรักให้กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ดูดีนะคะ น่ารักนะคะ รูปร่างดีหน้าตาดีนะคะ ดูมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้นำ รักตัวเอง ดูแลตัวเองดีนะคะ เขารักคุณนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ไว้นะคะ เขารักคุณ เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณ แต่เหมือนในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีอุปสรรค มีความยากลำบากเกิดขึ้นนะคะ เขาก็เลยเหมือนขังตัวเองไว้ในกรงทองนะคะ มีความคิดมาก คิดไม่ออกนะคะ คิดไม่ตกกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ